สวัสดีค่ะ ทดสอบทดสอบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามตี๋วีซ่า ค่ะ มาดามตี๋วีซ่าเมื่อคุณมาเราจะนำพาแต่ความสดใสมาให้กับคุณนะคะ มาดามตี๋ขี้เล่า ในคลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 4 แล้วนะคะ เรามาพูดคุยกันค่ะ พี่ตี๋ก็หาเรื่องคุยนะคะ ความจริงแล้วก็คือ อยากจะหาแบบคนคุยด้วยนะคะ เหงาค่ะ อยู่ฝรั่งเศสนะคะ ไม่ค่อยมีเพื่อน ไม่มีใครคบนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ในคลิปนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องนี้กันดีกว่านะคะ ก็คือพี่ตี๋ไปเจอข้อมูลนะคะในแฟนเพจ Facebook ของสถานทูตไทยณกรุงปารีสนะคะ เดี๋ยวหาก่อน สถานทูตไทยนะคะ สถานเอกอัครราชชื่อเพจนะคะ Royal Thai Embassy Paris France นะคะ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสค่ะ คือเขาก็มีข้อมูลที่สำคัญสำคัญหลายอย่างหลายข้อมูลนะคะ คือสาเหตุที่พี่ตี๋ติดตามเพจนี้นะคะ ก็เพราะว่าเราจะได้ทราบความเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ในประเทศฝรั่งเศส หรือรวมถึงสถานการณ์ต่างๆในประเทศไทยนะคะ เพราะว่าเวลาเรามาใช้ชีวิตที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยก็ต้องติดตามข่าวสารนะคะ เผื่อเวลาเราจะเดินทางกลับเมืองไทย หรือเราจะมาที่ฝรั่งเศส เราจะได้ปรับตัวได้ตามสถานการณ์ พี่ตี๋ก็เลื่อนฟีดดูนะคะ ก็ไปเจอกับข้อมูลที่น่าสนใจข้อมูลหนึ่งค่ะ ก็คือว่าถ้าเราจะมาที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ย เราต้องเตรียมตัวอย่างไรกันบ้าง หลายคนอาจจะรู้แล้วนะคะ หรือบางคนก็อาจจะไม่รู้ แต่พี่ตี๋คิดว่าหลายคนก็คงรู้นะคะ แต่ว่าพี่ตี๋ก็เอามาพูด เพราะว่าหาเรื่องคุยอะค่ะ พร้อมทั้งแชร์ประสบการณ์ด้วยนะคะ ประสบการณ์ส่วนตัวไปด้วย เราลองมาดูนะคะ คือในทางเพจเขาก็มีหัวข้อหนึ่งนะคะ พูดมาบอกว่า รู้ไว้ใช่ว่าก่อนมาฝรั่งเศส ก่อนมาฝรั่งเศส เราต้องเตรียมตัวอย่างไร ถ้าพูดถึงตอนสมัยก่อนนู้นนะคะ ที่พี่ตี๋จะมาฝรั่งเศส พี่ตี๋ก็ คือเราไม่เคยมาเนาะ พี่ตี๋ก็เข้าไปดูใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องเที่ยวฝรั่งเศสวิทละ มันมีภาพสวยงามตามจินตนาการสวยงามเนาะอุ้ยสมแล้วที่ใครๆก็อยากจะมาเป็นเมืองในฝันของใครหลายคนนะคะ เป็น destination ที่ต้องมา ถ้ามีโอกาสมาก็อยากจะมาที่ฝรั่งเศส โดยเฉพาะที่ปารีสนะคะ แต่พอมาจริงๆแล้วมันก็ <laughs> นะคะ คือ ถ้าเราคาดหวังไว้มากเนี่ย พอมาเจอแล้วมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวัง มันก็รู้สึกเป็นแบบ after shock นะคะ ก็คือ อุ๊ยแต่ละมีแบบนี้ด้วยหรือค่ะ แต่โดยส่วนตัวพี่ตี๋อ่ะ พี่ตี๋ชอบปารีสนะคะ ไปได้ทุกครั้งทุกเมื่อ แน่นอนเวลามา มันก็จะเจอสิ่งที่แบบ ไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังไว้อะนะคะ เรามาดูข้อมูลกันก่อนดีกว่าว่าทาง แฟนเพจ ของ สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงปารีสเนี่ยเขาแนะนำอะไรบ้างนะคะ อันแรกเนี่ย รู้ไว้ใช่ว่าก่อนมาฝรั่งเศสนะคะ อันแรกก็คือติดตามข่าวสาร ทั้งจากสื่อทั่วไป นะคะ ก็ search ใน Google ได้เลยนะคะ มันก็จะมีข้อมูลขึ้นมามากมาย หลายสื่อหลายสำนักนะคะ แล้วก็ ช่องทาง ที่สำคัญนะคะ ก็คือช่องทางของสถานเอกอัครราชทูต Facebook นะคะ ต้องอ่านว่า Facebook นะคะ Thai Embassy Paris หรือจะเข้าไปที่ www Thai Embassy .fr นะคะ คือเราต้องศึกษาข้อมูลก่อน เพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ อย่างเวลาเราจะมาเนี่ย เอ๊ะ ต้องมีการเตรียมตัวก่อนไหม ต้องมีการ ฉีดวัคซีนอะไรหรือเปล่า ต้องเข้าไปติดตามดูค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเรามีข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะ มันก็ไม่เชิงครบถ้วนนะเนาะ อาจจะมีเพิ่มเติมหรือบางข้อมูลที่เราอาจจะขาดไป ก็ขอให้เราเตรียมตัวไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ย เมื่อเราจะเดินทางนะคะ อันนี้สำคัญจริงๆนะคะ เพราะว่าพี่ตี๋ไม่เคยทำมา ไม่ สมัยก่อนอะไม่เคยทำแบบนี้ คือจะมาก็มาเลยนะคะ ไม่มีการเตรียมตัวค่ะ <laughs> ก็คือยังขาดประสบการณ์นะคะ เมื่อเราจะเดินทางเนี่ย อันนี้สำคัญจริงๆนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องของเอกสาร คือให้เราถ่ายสำเนา เอกสารสำคัญแยกเก็บไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว ที่มันเป็น paper หรือเป็นกระดาษเนี่ยนะคะ ถ่ายเอกสารไว้เลย เก็บไว้ ใน ข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าหรือสแกนเป็นไฟล์ PDF เนี่ยนะคะ ส่งเข้าอีเมลของตัวเอง พี่ตี๋ว่าทำทั้งสองแบบเลยก็คือทั้งถ่ายเอกสารแล้วก็ ทำเป็นเอกสาร PDF นะคะ ส่งเก็บไว้ในอีเมลของเรา เพราะว่ามันเป็น กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ มีทั้งสองทางเลย คือมีทั้งเอกสารตัวจริง แล้วก็เอกสารที่เป็นไฟล์ อยู่ใน อีเมล พร้อมที่จะเปิดในมือถือของเรานะคะ เก็บไว้ สแกนอีเมลนะคะสแกนอีเมลอีบะ สแกนเอกสารไว้ ไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ต นะคะ บัตรสำคัญต่างๆ สแกนเก็บไว้เลยนะคะ ต่อไป พกเงินสดเท่าที่จำเป็น อันนี้สำคัญเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปทำ เงินหายกระเป๋าตังค์หาย ตอนไหนนะคะ พกเงินสดเท่าที่จำเป็น พยายามใช้จ่าย ผ่านบัตรเครดิต เพราะว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยหรือเมืองต่างๆในยุโรปเขา อำนวยความสะดวกมากๆนะคะในเรื่องของบัตรเครดิต ขนาดแค่ ยูโร2ยูโร กี่ยูโรกี่บาทเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้นะคะ อันต่อไปนะคะ อย่าละสายตาจากกระเป๋า หรือทรัพย์สิน ระมัดระวังเมื่อเดินทางหรืออยู่ในสถานที่ที่มีคนหนาแน่น โดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆนะคะอย่างปารีสเนี่ย ปารีสมักเซ ลียง คือเมืองหัวเมืองหรือเมืองใหญ่ๆ เราพยายามนะคะระมัดระวัง เพราะว่าเราจะได้ยินข่าวเป็นประจำนะคะว่าเมื่อเวลาเรามาเที่ยวกระเป๋าตังหาย ทรัพย์สินมีค่าหายนะคะขึ้นเมโทร เอาขึ้นรถไฟทรัพย์สินมีค่าหายนะคะดังนั้นพยายาม ให้เราอย่าประมาทในข้อนี้นะคะเพราะว่าเราไม่รู้นะคะว่าใครเป็นใคร ใครมีวัตถุประสงค์อะไรยังไงนะคะ ให้ระมัดระวังด้วยนะคะอย่าแสดงทรัพย์สินมีค่าในที่สาธารณะ อันนี้สำคัญมากคือบางทีเราแต่งตัวจัดเต็มอะไรเงี้ยเขาก็ เป็นเป้าสายตาให้กับพวกมิจฉาชีพนะคะอย่างพี่ตี๋เนี่ย จะ ไม่นะคะคือแน่นอนตอนใหม่ๆอ่ะอุ้ยเรามาฝรั่งเศสเนาะเราต้องแต่งตัวให้เลิศอะสวยๆจะได้ถ่ายรูปสวยๆ แต่เราต้องอย่าลืมนะคะว่าถ้าเราเป็นจุดเด่นแน่นอนว่า มันก็จะเป็นเป้าสายตาให้กับพวกมิจฉาชีพนะคะอุ้ยถือกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรมีกล้องถ่ายรูปแบบ โปรแล้วก็แบบ เลิศนะคะ accessory จัดเต็มแบบเนี้ยต้องระวังนะคะ พยายามทำตัวให้กลมกลืนกับผู้คน แน่นอนว่าเราเป็นคนต่างชาติเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในเป้าสายตาให้กับมิจฉาชีพนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะต่อเนื่องมาอีกข้อหนึ่งก็คืออย่าสนทนากับคนแปลกหน้า จริงค่ะ เพราะว่าตอนที่พี่ตีมาครั้งแรกเนี่ยคุณสามีเขาบอกว่าเธออย่าคุยกับใครใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าคือเราเป็นคนไทยเนาะอัธยาศัยดีอ่ะยิ้มแย้มแจ่มใสเจอใครก็ทักทาย แต่ว่าเวลาเราอยู่ในเมืองหลวงเมืองใหญ่เนี่ยเรายังให้เราวางมงไว้ก่อนนะคะ วางมงอย่าเพิ่งเป็นนางงามมิตรภาพ เพราะว่าพี่ติเคยนะคะ ก็ไม่เชื่อคุณสามีเนาะเมื่อตอนละก็เขายิ้มมาแล้วเราก็ยิ้มตอบแล้วก็คุยอ่ะ ปรากฏว่าพอคุยไปเรื่อยๆอ่ะมันยาวไปเรื่อยๆนะคะแบบเขาจะพยายามชวนคุยให้เราแบบตายใจ แล้วทีนี้มันก็จะมีเขาทำงานกันเป็นทีม สมมติว่าเราคุยกับคนคนหนึ่งเนี่ยตอนที่เราเผลออ่ะมันก็จะมีสมาชิกของกลุ่มมิจฉาชีพเข้ามาล้อมเรา พอเขาเข้ามาประชิดตัวเรา ตอนนี้จะยากละที่เราจะหยุดการสนทนาหรือจะหนีออกไปนะคะ ดังนั้นให้ระวัง ขนาดเราเดินน่ะชมเมืองไปเรื่อยๆยังมีคนที่จะเข้ามาคุยกับเรา พี่ติเคยนะคะ พี่ติก็เดินเดินไปแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ทำทีว่าเก็บแหวน แล้วก็เข้ามาถามว่าเนี่ยคุณทำแหวนตก อันนี้ของคุณ พี่ติก็ว่าพี่ติไม่มีแหวนนะคะ พี่ติไม่มีแหวน คือเวลาพี่ติไปเที่ยวพี่ติทำตัวธรรมดามาก เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้อวดรวยอะนะคะ คือไม่มีแบรนด์เนม ไม่มีสร้อยแหวนนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขนาดทำตัวปกตินะคะ ก็ยังมี พวกเนี้ยเข้ามาแล้วก็อุ้ยคุณทำแหวนตก อันนี้แหวนของคุณ พี่ติว่าไม่ใช่ แล้วคุณสามีบอกว่าไม่ต้องคุยแล้วก็ไปเลยนะคะ แล้วก็ตอนที่พี่ติจะคุยถึงไหนอะ พี่ติเคยดูในช่อง YouTube นะคะของยูทูบเบอร์อะ เขาก็ไปคุย เสร็จแล้วพอคุยไปคุยมาเหมือนกับเขา ชวนท้าแบบเหมือนคล้ายๆว่าพนันกันอะไรเงี้ย ปรากฏว่ายังไงเราก็ตาม กลยุทธ์ของ พวกมิจฉาชีพนี้ไม่ได้ เพราะว่าเขามีประสบการณ์นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอย่าคุยกับคนแปลกหน้า เลยห้ามคุยนะคะอ๋อมีอีกอันหนึ่งก็คือว่าบางทีเราเห็นแบบพวกขอทานอะยิ่งในเมืองหลวงนะคะ พวกขอทานพวกเนี้ยจะมี วิทยยุทธสูงส่ง สมมุติว่าเรามีเหรียญอะไรเงี้ยแบบเป็นเหรียญซองติมอะพอเราให้สมมติว่าให้ไปเหรียญหนึ่ง50ซองติมอะไรเงี้ยครึ่งยูโรนะคะ ให้ไปพอให้ไป ไม่พอค่ะขออีกบอกว่าเขาไม่พอนะคะ ได้คืบจะเอาศอกนะคะ พี่ตี๋เคยเจอให้ไปเหรียญ2เหรียญเนี่ยเป็นเศษแบบ ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นแบบ <laughs> ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็น เหรียญสลึงอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามีอีกไหม นะคะ ให้ระวังดังนั้นอย่าคุยเลยเป็นดีที่สุดนะคะเพราะว่ายิ่งคุยยิ่งยาว ไม่มีจบนะคะไม่มีจบไม่มีสิ้นค่ะ ต่อไปนะคะหลีกเลี่ยงการท่องเที่ยวในแหล่งอโคจรที่ไม่น่าไว้วางใจคือบางทีพี่ตี๋ก็เคยนึกนะคะว่า อุ๊ยแต่ละถ้าสมมติว่าเราแบบเป็นโสดอะไรเงี้ยอยากจะหาผู้ชายอะไรเงี้ยคือสมัยก่อนพี่ตี๋ก็แรดแต่นะคะชอบไปตามที่แบบอโคจรอะเราต้องระวังนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเราอะเราไม่รู้นะคะว่าสถานที่อะมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังยังไงอุ๊ยแต่ละเข้าไปดูในสวนแต่ละผู้ชายหล่ออะเดินตามไปปรากฏว่าอาจจะเจอพวกมิจฉาชีพก็ได้ฆ่าปาดคอจะเป็นยังไงนะคะอุ๊ยแต่ละระวังนะคะต้องพยายามมีสติ ค่ะเขาก็เลยบอกว่าหลีกเลี่ยงการท่องเที่ยวในแหล่งอโคจรที่ไม่น่าไว้วางใจ ต้องระวังนะคะอันต่อไปก็คืออย่าจอดรถในที่เปลี่ยว อันนี้เผื่อใครที่แบบเช่ารถหรือเดินทางด้วยรถส่วนตัว ก็ต้องระวังนะคะอย่าวางทรัพย์สินมีค่าไว้ในรถบางทีถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่ามีของมีค่าก็ทุบกระจกเอาไปเลยนะคะอันต่อไปบอกว่าปฏิบัติตาม มาตรการรักษาความปลอดภัยของ ทางการฝรั่งเศสค่ะคือเขามีกฎยังไงเราก็ปฏิบัติให้อย่าง เคร่งครัดนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราควรรู้ไว้ก่อนที่จะมาเที่ยวที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะหรือท่านใดที่กำลังจะเดินทางท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็น เมืองไหนนะคะยุโรปอเมริกาหรือสถานที่ท่องเที่ยว เมืองใหญ่ๆให้เราศึกษาหาข้อมูลให้เป็นอย่างดีเพื่อสร้างความมั่นใจและเราก็จะได้รู้ว่าเราควรที่จะปฏิบัติตัวอย่างไร ในการท่องเที่ยวนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังจะเดินทางก็ขอให้ มีความสุขแล้วก็เดินทาง โดยสวัสดิภาพเดินทางปลอดภัยเที่ยวให้สนุกนะคะ ในคลิปนี้นะคะมาดามตี๋ขี้เล่าก็หาเรื่องมาเล่ามาพูดคุยกันค่ะท่านใดที่มีประสบการณ์ สามารถที่จะแชร์ และก็คอมเมนต์ บอกกันได้นะคะที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบอย่าลืม กดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์อย่าลืมกด subscribe ให้กับมาดามตี๋วีซ่าด้วยนะคะ มาดามตี๋วีซ่าเมื่อคุณมาเราจะนำพาแต่ความสดใสมาให้กับคุณค่ะ ก่อนจากกันนะคะ มีลูกบอกลูกค่ะ มีหลานบอกหลานนะคะ มีเพื่อนบอกเพื่อน หรือถ้าไม่มีใครไม่รู้จะบอกใคร บอกคนรู้ใจก็ได้นะคะ ว่าอย่าลืมมาชมคลิปของมาดามตี๋วีซ่าค่ะ คือช่องของมาดามตี๋วีซ่านะคะ ก็จะมีเรื่องแบบชีวิตส่วนตัวบ้าง ประสบการณ์ต่างๆบ้างนะคะ มาเล่าสู่กันฟัง รวมถึงท่านใดที่อยากจะเรียนภาษาฝรั่งเศส ก็สามารถที่จะมาทบทวนภาษาฝรั่งเศสได้กับมาดามตี๋วีซ่าค่ะ ก่อนจากกันเราคนไทยต้องไหว้ให้สวยๆนะคะ งามค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Merci et à bientôt.